ปลูกถั่วฝักยาวสามต้นพอได้กินอยู่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง รอบแรกนี่เก็บตากไว้นะคะสองอันทำพันธุ์ อ่า รอบที่สองเก็บไปตำส้มเนาะหกฝักเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไอ้รอบที่สามเนี่ยนับไว้แล้วเด้อค่ะเก้าฝัก โอ้ย ข้อยสิได้กินผัดพริกแกงก็ รอบที่สามเนี่ยแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตั้งเก้าฝัก พอผัดพริกแกง ถ้าบ่ผัดพริกแกงก็กะเพราหมูเนาะ กะเพราหมูสับนะคะพ่อแม่พี่น้อง ไอ้ตัวใดมันเริ่มใหญ่ก่อนพอกินก่อนจั่งซี้แหม เก็บออกไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ รวมรวมกันได้เยอะเยอะจั่งซี้ แล้วก็นำไปผัดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอ้ย ข้อยคือ ปีนี้ข้อยคือปลูกสำเร็จ เจ้าเห็นจิ้งเหลนบ่พ่อแม่พี่น้อง จิ้งเหลนโตงามงามแหม สีฟ้าฟ้าออกม่วงม่วง งามคักเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นไหม พริกหยวกพริกหวานข้อยเด้อค่ะ เห็นบ่ งามงาม เพิ่นก็บ่ย้านคนเด้อค่ะ คะน้าไว้ดอก เพิ่นน่ะ เห็นบ่ สังเกตนะคะ เบิ่งใต้ใบเพิ่นน่ะ เพิ่นสิมีอิหยังมาไข่ไว้นะคะ สิกินก็สังเกตเบิ่งแหน่เด้อค่ะ อย่ากินสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ เดี๋ยวท้องเสีย คะน้านี่ก็งามงามเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง งามคักงามแหน่ งามโพด งามเตียง ป๊าด เบิ่งเพิ่นน่ะ แม่ลีน่ามันบ่กินคะน้านะคะ คันมันกินคะน้าก็สิเก็บไปผัดให้มันอยู่ มันบ่กิน พ่อก็บ่กินผักเด้อค่ะ ลูกก็บ่กิน ลูกก็บ่กินคะน้า ไอ้ตัวขมนี่เนาะ แฮ่งพ่อเมลีน่าแฮ่งบ่กินผักเลยเด้อค่ะ ดีเมลีน่ามันยังกินผักบางโต พ่อมันนี่เล่นบ่กินเขี่ยทิ้งหมด คะน้าเมลีน่าบ่กินเด้อค่ะ บ่ค่อยเห็นนางกิน แต่ผักบุ้งอะนางกินอยู่ นางกินใบ <coughs> ฝนมันตกเด้อค่ะ ชุ่มฉ่ำคัก บ่รู้ว่ามันสิมีดอกบ่ แต่พริกข้อยน่ะ มันเป็นดอก แล้วมันก็เหลือง แล้วมันก็หล่น สงสัยข้อยต้องเอาฮอร์โมนมารดเด้อค่ะ ให้มันติดดอก เพิ่งจะเห็นเมื่อกี้นี่นะคะ เนี่ยข้อยไปจับออกมานะคะ มันก็หลุดออกนะ สังเกตเห็น ข้อยก็เลยไปจับออกมาทั้งสองอัน ก็หลุดออกทั้งสองอัน ปีนี้สิได้กินบ่บุบัดนี้ อันนี้ก็เพาะเงาะไว้เด้อค่ะ จักสิขึ้นบ่ขึ้นบุ ส่ำได้เพาะแล้วเนาะ เราได้ทดลองแล้วแหม มันก็คงจะไขข้อข้องใจให้เรา อ่า กะเพรานี่นะคะ หอมซูนคิงบ่ได้นะคะกะเพราบ้านเพิ่นเนี่ย เดี๋ยวให้เพิ่นขึ้นมาแตกกอจักหน่อยเด้อค่ะ เบิ่งเพิ่นร้อน เดี๋ยวจะเก็บไปผัดกะเพรา หมูสับ มีหมูบดอยู่เด้อค่ะ เห็นนะ งามงามนะแปลงผักน้อยน้อยส่ำนี้แหม มีกินตลอดเด้อค่ะ เก็บกินซุมื้อเอาโลดนะ สลับกันไปสลับกันมาอยู่ เบิ่งเพิ่นนะ ถ้าฝักขนาดนี้นะคะ อีกสองมื้อก็ได้เก็บนะ พร้อมกันเลยสองมื้อ แต่ฝักนี้ต้องเก็บมื้ออื่นนะคะ ฝักนี้ต้องเก็บมื้ออื่นเนาะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ มันก็ดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปลูกไว้ได้กินแบบนี้แหม เพราะว่าถั่วฝักยาวเนี่ย เวลาข้อยไปจั่งซี้แหม ข้อยสิได้เจอแต่ฝักแบบเหี่ยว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 จนแบบว่าถ้าบ้านเราก็โยนทิ้งเนาะ อยู่นี่เขาบ่โยนทิ้งเด้อค่ะ เขาคิดว่าเขาเสียเงินซื้อมาแล้วจั่งซี้แหม จั่งใดเขาก็ต้องขายให้ได้จั่งซี้แหม จั่งใดก็ต้องมีคนมาซื้อจั่งซี้แหม แล้วฝักขนาดไซซ์นี้เด้อค่ะ แล้วมันเหี่ยวเหี่ยวมากนะคะ ถ้าจะบอกว่ามันเน่าก็เน่านะคะ ข้อยก็บ่ซื้อดอกเด้อค่ะ เงินข้อยมีค่านะคะ ข้อยก็ซื้อแต่ของสดสด อ่า ของที่บ่เน่าบ่เสียมากินเด้อค่ะ ต่อให้อยากกินขนาดใดข้อยก็บ่ บ่ซื้อเด้อค่ะ เพราะว่าเงินเรามีค่าแหม กว่าสิได้มาแต่ละบาท ได้มาแต่ละสตางค์นะคะ ไอ้หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเด้อค่ะ เหงื่อออก เหงื่อออกนะคะ ถึงได้เงินนะ ก็บ่ไปซื้อของเน่าของเสียมากินเด้อค่ะ ต่อให้อยากขนาดใดก็บ่ซื้อนะคะ มันก็ต้องมีวันของเรามั่งแหละ วันพระมันบ่ได้มีหนเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้อง เราก็บ่ อ่า บ่ไปซื้อ อ่า อันเน่าเน่ามากินดอกเนาะ เห็นว่าก็ได้แหม ก็เลือกกินอยู่เด้อค่ะ ต่อให้อยากกินขนาดไหนก็บ่ บ่ซื้อของเน่ามากินนะคะ เดี๋ยวเวลาเราไปรัฐอื่นจั่งซี้ ไปเมืองอื่นจั่งซี้ เขามีขายเราก็ได้ซื้อกินนะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวก็ต้องมีมาขายนะคะ มันก็ยังมี อ่า อย่างอื่นที่แปรรูปมาเนาะ ของบ้านเขามันก็มีนะคะ ดัดแปลงเอานะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิปล่อยหมาออกมาหลังบ้านแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวหมาเพิ่นก็สิมาเห่าข้อยเด้อบัดนี้ อันนี้มัน มันเหลืองมันสิหลุดบ่นี่ นี่เห็นบ่ มันเหลืองมันหลุดนะคะ คันฝนตกข้อยคิดว่ามันคงสิติดอยู่ดอกนะคะ เพราะว่าแดดมันร้อน มันก็เหลืองหลุด แปลงผักส่ำนี้แล้วเด้อค่ะ ปลูกมาตั้งแต่ เอ่อ กลางเดือนกุมภานะคะ เพาะเมล็ดตั้งแต่กลางเดือนกุมภาเนาะ มันสิหมดหน้าหนาวนะคะ พอมีนานะคะ ก็เอาเมล็ดมาลงกระถาง ออกมาตากแดด พอมากระถางตากแดด แล้วพอแบบกลางมีนานะคะ ก็เริ่มทยอยเอาลงดินนะคะพ่อแม่พี่น้อง นะ จั่งสิได้กินไวเด้อค่ะ ถ้าบ่ซั้นบ่ได้กินทันฤดูนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยค่อนข้างที่จะสามเดือนถึงสี่เดือนนะคะ หน้าหนาวหิมะตกเนี่ย ก็จะลงผักที่แบบว่าเพิ่นชอบอากาศหนาวก็จะเป็นผักกาด ผักหยัง ผักคะน้านะคะ ที่ว่าเพิ่นชอบอากาศหนาว ต้นหอมจั่งซี้แหม ผักชีจั่งซี้แหม ผักชีลาวลงก่อนเลยนะคะ เพิ่นสิได้กินนาน ผักที่ชอบอากาศร้อนนะคะ เริ่มปลูกตั้งแต่ต้นเดือนมีนาเลยนะคะ บางพื้นที่เนี่ยเพิ่นอยู่ติดกับ อ่า แคนาดาเนาะ เอ่อ เพิ่นจะบ่ค่อยเจอแดดนะคะ เพิ่นจะปลูกผักที่ว่ามันทน ทนอากาศหนาวก็สิเป็นพวก พวกผักที่แบบ ก็เบิ่งเอานะคะว่าผักใดที่มันทนอากาศหนาว ผักใดที่แบบว่ามันบ่ชอบแดดแรงอะค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลก์ทุกการติดตามนะคะ มื้อนี้เอาผักในสวนมาให้เบิ่งนะคะ ช่วง อ่า เดือนกรกฎานะคะ จะเข้าสิงหาแล้วเนาะ เหลืออีกมื้อหนึ่งก็เข้าสิงหาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย